สยองยิ่งกว่าเดิม Flex 104.5 PMCU DV8 SIAMHALLOWEEN presented by มาม่า ยึดพื้นที่สยามหวีดสุดเสียง 3 วันเต็ม กำลังจะกลับมาสร้างความหลอนอีกครั้งค่ะกับงานฮาโลวีนที่ใหญ่ที่สุดแห่งปี Flex 104.5 PMCU DV8 SIAMHALLOWEEN presented by มาม่า ปิดสยามหวีด 3 วันเต็ม พร้อมฟรีคอนเสิร์ตศิลปินกว่า 100 ชีวิต และกิจกรรมอีกเพียบ หลังจากปีที่แล้วประสบความสำเร็จปลุกผีป่วนเมือง มีผู้เข้าร่วมงานกว่า 300,000 คน งานนี้คลื่นวิทยุ Flex 104.5 โดยคุณจิ๊บเทพอาจ ผู้ก่อตั้งและคุณอ้อมพิยดา กรรมการผู้จัดการบริษัท Flex Station จำกัด จับมือพันธมิตรทางธุรกิจ สำนักงานทรัพย์สินจุฬาและบริษัท DV8 จำกัดมหาชน ก็ได้สานต่อความสำเร็จเนรมิตอีเวนต์ยักษ์ใหญ่อีกครั้งกับ Flex 104.5 PMCU DV8 SIAMHALLOWEEN presented by มาม่า งานฮาโลวีนใจกลางสยามสแควร์ ปักหมุดแลนด์มาร์คกรุงเทพกับกิจกรรมสุดแน่นตลอด 3 วัน 25-27 ตุลาคมนี้ ซึ่งในปีนี้ Flex 104.5 PMCU DV8 SIAMHALLOWEEN presented by มาม่า มาพร้อมฟรีคอนเสิร์ตกับศิลปินกว่าร้อยชีวิต 2 เวที ที่เปลี่ยนสยามสแควร์ให้กลายเป็น music festival กับศิลปินที่ขนมาทั้งตัวตึงตัวจี๊ด เตรียมหวีดสุดเสียง นอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมหลอนๆอีกเพียบ ส่วนสายช็อปสายชิม ก็พลาดไม่ได้กับ Drug Street ที่รวมเอาร้านสุดฮอตที่มีเมนูหลอนๆที่มีขายเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น ให้ทุกคนได้ช็อปชิมตลอดวัน รวมไปถึงกิจกรรมสุดพิเศษชวนแต่งผีมาออกสเต็ปกับ Random Dance ที่จะเปลี่ยนสยามสแควร์ให้เต็มไปด้วยผีจากทุกสุสาน Ghost Cosplay กับการแต่งคอสเพลย์สุดหลอนพาทุกคนไปสู่มิติอันลึกลับ ที่พร้อมมาแจกของฟรีตลอดงาน ที่ใครแต่งผีมาถูกใจ ก็รับกุญแจเสี่ยงทายลุ้นเงินรางวัลกลับบ้านกันด้วยค่ะ
สยามฮาโลวีนเป็นยังไงบ้างครับปีนี้เอง
ถามท่านประธานดีไหมคะ
พี่จี๊บก่อนเลย
พี่
ถามพี่
ค่ะพี่จี๊บ
จิ๊บคะ
จิ๊บเลยครับ
ก่อนค่ะ
ก็ จากผลจากปีที่แล้วนะครับ เราก็คิดว่ามันสนุกมาก
ค่ะ
ปีนี้เราก็เลยอยากจะทำให้มันดีขึ้น ยิ่งใหญ่ขึ้น สนุกขึ้น ให้คนมา enjoy ในความครีเอทีฟของเราแบบมาก ๆ อะไรเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะ happy กัน
ค่ะ
เราจะเพิ่มความพิเศษจากปีก่อนยังไงบ้างครับในปีนี้เอง
โอ้โห
เรา เยอะมาก
อีเวนต์เยอะมาก
อืม
เรากิจกรรมเยอะมากครับ จัดเต็มทุกอย่าง อยากให้ทุกท่าน อยากให้คน มาร่วมงานกันมากกว่า
ศิลปินเยอะมาก ทุกวัน
เป็นร้อยชีวิต
อืม
ว่า
Proxy
นนทนนท์
Pixie นนซาร่า
รวมถึงคุณจี๊บเองด้วย
โอ้ เยอะ TK Group แบบโอ้โหเยอะมาก เดี๋ยวเรามี list รายชื่อขึ้นให้กว่า100ชีวิตเลยค่ะ
อืม
เห็นบอกว่าปีนี้ทุ่มงบไปถึง50 ล้านเลย
ใช่
ใช่
ทำไมมันต้องอลังการขนาดนั้นคะ
คุณก๊อฟ
ถ้ามันไม่อลังมันก็ไม่สุดไง
มันจะไม่ไวรัลนะ
มันจะไม่ไวรัล
อ่า
เดี๋ยวมันไม่เป็นกิมมิค
อ่าฮะ
ของประเทศ
ใช่
อ่า
ใช่ เราตั้งใจทำให้เป็น
อีเวนต์ของประเทศ
เทศกาล ใช่ของประเทศ
เทศกาลของประเทศไทยเลย
ค่ะ เราก็เลยต้องเต็มที่ค่ะ
ใช่
อ่า
ก็หวังใจว่าเราจะได้รับการต้อนรับแล้วก็ตอบรับจาก แฟนๆนะคะ หรือว่าประชาชนทุกๆท่านที่อยากจะมาเที่ยวงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เข้าใจว่ามันเป็นสีสันของชีวิตแหละไลฟ์สไตล์คนเรามันก็ปีใหม่
ครับ อืม
วาเลนไท
สงกรานต์
น์สงกรานต์ <laughs> สงกรานต์แล้วก็ฮาโลวีน
ลอยกระทงลอยกระทงอะ
ลอยกระทงเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย
ซึ่งเราคิดว่าฮาโลวีนมันจะเป็น ที่เราจัดที่สยามเนี่ยน่าจะเป็นจุด
ค่ะ
checkpoint นอกจากคนไทยแล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเพราะว่าฮาโลวีนมัน global ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ทำให้ยิ่งอย่างปีที่แล้วพอเราจัดเนี่ยต่างชาติเยอะนะฮะเขาก็ไปพูดต่อกันไป
ใช่ อืม ใช่
ในสมัยก่อนเป็น Twitter เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตอนนี้ก็
ค่ะ
ชักชวนกันมาปีนี้ก็น่าจะเยอะขึ้นกว่าเดิม
เรียกว่าแน่นอนก็มาอีเวนต์นี้ได้เลย เพราะว่านอกต้องบินไปต่าง
ใช่
ก็คือขึ้นอันดับ1
ประเทศในการฉลอง
Twitter X เนาะ
อืมใช่
ใช่ใช่
ตอนนั้นยังไม่ X เนาะ Twitter
ตอนนี้ไม่เอก
ยังไม่เอะ
อันดับ1เลยโดยที่เป็นออร์แกนิกนะคะ
อืม
มันก็
กิจกรรมจะมีอะไรให้เราได้แบบไปได้เล่นสนุก
มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเพราะว่าสปอนเซอร์ของเราค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแต่ละบูธของสปอนเซอร์เนี่ยมาเข้าร่วมจอยกับเราจะมีธีมที่เกี่ยวกับฮาโลวีนทุกสปอนเซอร์
ต้องเยอะ ใช่
และรวมทั้งเราจะปิดซอย 5 ตรงฝั่งซอย 5 นะคะก็จะเป็นอาหารทั้งหมด ซึ่งอาหารแต่ละร้านที่มาก็คือเราคัดสรรจากเชฟต่างๆมิชลินก็มาอาหารที่แบบว่าเป็นอาหารอร่อยที่หรือเป็นอาหารไวรัลก็มานะคะหมีเนยก็มีนะคะ
อ่า
แต่ว่าน้องหมีไม่ได้มามาแต่อาหาร
อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ อะไรนะคะ หมูเด้งไม่ได้มา น่ารักเนาะ
อ่าอ่า
คล้ายๆอยู่นะเราอะ
อ่ะ
แรง
แต่ก็จะมีเห็นว่าแฟนๆมาก็จะแบบร่วมสนุกเกมได้เงินรางวัล
ต้องจัด
แล้วก็มีได้เงิน
ได้อะไร
ใช
รางวัล
ในส่วน่
มี
ค่ะ
นี้เอง
เงินรางวัลด้วยครับที่แจกก็อยากให้ทุกคนแต่งตัวมา
ใช่ 10,000 บาทนะคะ
อ่า
ต่อกัน1ครั้งค่ะต่อการ
ใช่ในการขาย
ล้วงน้ำพุเนาะ
ถ้าแฟนๆจะมาเราต้องเตรียมตัวยัง
พูดเลย
ยังไง
ไงฮะแฟน
แต่งเต็มมาเลยครับ
ๆอืม
แต่งให้เต็มมาเลยครับ
ท่านประธานของเราเต็มขนาดไหนอะคะ
ฮะ
อ่า
พอสมควรพอสมควรทำให้สนุก
พอสมควร
โอเค
ให้สนุกให้สนุก
โอเค
อืม
คือแบบว่า
นอกจากความบันเทิงที่แน่นแล้วอีกหนึ่งอันคือเราก็เอ๊ะเรื่อง security ล่ะเราเตรียมไว้ยังไงบ้างมาตรการ
อ่า
PMCU เนี่ยเขาจัดงานอยู่แล้วตลอดและจากประสบการณ์ของเรา Flex 104.5 เราก็
อืม
ต้องเรียกว่าจัด แฟนมีศิลปิน walk in เข้าคลื่นเราตลอด เรามี แฟนคลับมาโดยตลอดนะคะ เราก็มี know how แหละ มีความรู้ที่เราจะดิวเรื่อง security อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ทั้ง PMCU ด้วย แล้วก็เราประสานงานกับทาง ตำรวจด้วยนะคะสน.เขตนี้เราก็คุยหมดค่ะ ทุกภาคส่วน
เรียกว่า
จัดการครบทุกสิ่ง
มาเที่ยวได้อย่างสบายใจ
สบายใจมากไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น
สบายใจแน่นอน
เพราะเราก็พาครอบครัวมาพาลูกๆมาด้วยอะไรเงี้ย
แน่นอน ใช่
ใช่
ครับ
ค่ะ
อย่างปีที่แล้วประสบความสำเร็จไปแล้วปีนี้ความคาดหวังที่สุดมันคืออะไรยังไงคะพี่จิ๊บ
จริงๆดัชนีนี้มันต้องดูที่ความสุขของแฟนๆนะว่าเขามาแล้วเขา
อืม
happy แค่ไหน
ค่ะ
เขาคาดหวังไปถึงปีหน้าอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าพอเขามาแล้วเนี่ยเขาจะได้ประสบการณ์ดีๆแล้วก็ได้
อืม
ได้เจอศิลปินที่เขารัก
อืม
ได้เล่นเกมที่เขาชอบนะฮะได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะครับแล้วก็ปีหน้ามาเจอกันใหม่
อืม
ครับ
ให้ฝากเลยค่ะ
สุดท้ายฝาก
เต็มที่
ล็อกวันให้เรียบร้อยยังไงคะ
ล็อกวันเลยค่ะ 25 26 27 ตุลานะคะ ล็อกกันมาเลยค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาเช็คอินกันได้นะคะ ก็มีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีจุดจากสปอนเซอร์ทุกจุดนะคะ มี Random Dance มี Zombie Dance อย่างที่บอกไปนะคะ มีมินิคอนเสิร์ต ตรงมินิคอนเสิร์ตฝั่งเวทีเล็กนะคะ แล้วก็มีเวทีใหญ่อีก 2 เวที ก็เรียกได้ว่าแบบทั้งวันเลย ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม ถึง 5 ทุ่มเลยค่ะ ไปยาวๆกันไปเลยค่ะ เต็มที่มากันเยอะๆนะคะ
ที่มาไม่ต้องแต่งหน้ามาเนาะ
คนที่
นี่แบบหน้าสดเข้างานได้เลย
อ่ะถ้าอย่างนี้ไม่ต้อง
แสดงว่าเราเหมือน
บูลลี่
เราสมจริง
บูลลี่
พี่เขาว่าเราสมจริง
บูลลี่
อ้าวพิยดาบูล
ไหมล่ะ เราก็บูลลี่กันเอง ใครเขาก็เวลาเราได้สร้างภูมิไงใช่ป่ะ เวลาเราไปสัมภาษณ์ใครบูลลี่เราไม่ต้องกลัวพี่บูลลี่แล้ว
อ่า
ก็คือแต่งตัวกันมาเต็ม เชื่อว่าปีนี้เขาเต็ม เพราะปีที่แล้วเนี่ยก็คือเต็มหมด
เต็ม
อืม
เต็มจริงๆ
ขนาดปีแรกยังเต็มเลย
แบบ ตื้นตันใจนะ
อ่า
ใช่เกินความคาดหมาย
คะ ที่เห็น ใช่
สุด
ปีนี้คิดว่าเต็มแน่ เพราะเขารู้ตัวกันแล้วอ่ะ
อ่า
เขาอยากปล่อยของกันแน่ๆ
ๆอืม
เออ
แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ว่างานฮาโลวีนมันจะผีอย่างเดียวถูกไหมคุณจะแบบว่าสวย
แฟนซี
ก็ได
แฟนซีมา
้
มาได้หมด
เลยก็ได้ ค่ะ